สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาต่อกันตั้งแต่เมื่อวานนะครับ วิเคราะห์กราฟของ Bitcoin แล้วก็วางออเดอร์ไว้นะครับ เมื่อวานนะครับ เราได้กำไรตรงนี้นะครับ เมื่อวานเข้าตอนประมาณตรงนี้นะครับ แต่ก่อนที่ผมจะนอนนะครับ ประมาณช่วงตี 5เนี่ย <coughs> ผมได้เปลี่ยน Take Profit นะครับ มาอยู่จุดนี้ แต่เป้าจริงๆผมตรงนี้นะครับ แต่ผมไม่น่าไปเปลี่ยนนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าได้กำไรมาอยู่ แล้วก็มาเล่นวันนี้นะครับ ช่วงตอนกลางวันนะครับ สั้นๆนะครับ มันเป็นการปรับออกด้านข้างแบบนี้นะครับ และตอนนี้นะครับผมมอง จากมุมมองของผมนะครับ มันเป็นการปรับ correction นะครับ ตอนนี้เป็นรูปแบบของ irregular flat นะครับ เพราะว่าคลื่น B นะครับ มันขึ้นมาเกินศูนย์นะครับ ไม่ว่าจะเกินเล็กหรือน้อยนะครับ ถ้าขึ้นมาเกินนิดนึงเนี่ย อันนี้จะเป็นรูปแบบของ irregular flat นะครับ ฉะนั้นเป้าหมายของขา C นะครับ มันต้องมากกว่า 100นะครับ เขาใช้ศัพท์ว่าเรียกว่า100แหละของมากกว่า100ของฟิโบนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุด100นะครับ มากกว่าจุดนี้ จนมาถึง 161.8 นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือเป้าหมายนี่เลยขา C วันนี้ผมก็เลยได้วางออเดอร์นะครับ ได้ออเดอร์สวยๆนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่จริงๆผมวางไว้ตั้งแต่กลางวันแล้วแหละ มีจุดนี้จุดนี้ แต่พวกนี้โดน stop loss ไปหมดแล้วนะครับ เพราะว่ามันพุ่งขึ้นมาช่วงประมาณทุ่มสองทุ่มนะครับ พุ่งขึ้นมาแรงมากครับ ก็เลยโดน stop loss ไป แล้วก็มาได้ออเดอร์สุดท้ายนะครับ 0.02 ล็อตก็น่าจะเปิดไว้แค่นี้นะครับออเดอร์นี้ เอาแชทไปให้นะ นอนหมด ในห้องเอามาหอยไว้นี่แหละ เสียบแล้วหอยไว้นี่ นี่นะครับผมก็จะเปิดออเดอร์ไว้แค่ 0.02 ล็อตนะครับ ก็คือได้จุดที่สวยนะครับแล้วก็เป้าหมายก็ ตรงนี้เลยนะครับ เส้นขาวนี้นะครับ ประมาณ 61,900 นะครับ ก็รอดูนะครับว่ามันจะไปตามที่เราวิเคราะห์หรือเปล่า หรือก็อาจจะหาจังหวะเข้าออเดอร์อีกออเดอร์หนึ่งแล้วก็ มันอาจจะ ถ้ามันเกิดมาไม่ถึงตรงนี้นะครับผมก็จะตั้ง Take Profit ไว้ประมาณโซนนี้นะครับ ก็รอชมกันนะครับ อันนี้ใน Time Frame 30 นาทีนะครับเดี๋ยวมาดู Time Frame ใหญ่ขึ้นมาหน่อย 1 ชั่วโมง1 ชั่วโมงผมก็มองว่ายังไงก็ กำลังเป็นขึ้นปรับนะครับแล้วก็เป็น irregular flat เพราะว่า B มันขึ้นมาแรง แล้วมันเลยจุดศูนย์ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ เลยขึ้นมาตรงนี้คือกิน stop loss ผมไปนะครับดีผมตั้ง sell limit ไว้จุดนี้นะครับก็เลยได้ออเดอร์มาแล้วมันก็หลุดลงมาเลย กราฟบางทีมันวิ่งแรงก็เล่นยากนะครับ แต่บางทีมันไม่วิ่งเลย ก็ยากเหมือนกัน แล้วแต่เทคนิค เมื่อวานจุดนี้นะครับที่ผม sell ไว้ แล้วมาตั้ง take profit ตรงนี้ เสียดายมากนะครับตามจริงเป้าตรงนี้เลยนะครับ แต่กลัวว่ามันจะ เด้งไปโดน stop loss ก็เลย ตั้งไว้แค่ตรงนี้นะครับแต่พอนอนได้ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งนะครับมันก็หลุดลงมาเลย ผมนอนประมาณช่วงตีห้ากว่าๆ 6 โมงนี่แหละ ก็หลุดฟืบลงมา ไม่เป็นไรครับถือเป็นบทเรียน ช่วงนี้ผมก็มองเป็น ขาเซลล์นะครับ วันนี้เป็นวันที่3แล้วที่เข้ามาวิเคราะห์นะครับ ก็รอดูกันต่อไปนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาดูย้อนหลังนะครับก็ สามารถ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับว่าคิดเห็นยังไงนะครับ ช่วงนี้ผมมองว่าเป็นฝั่งเซลล์ จุดหมายเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่า ผมเล่นวันต่อวันนะครับเป็น เล่นเทรดสั้นนะครับ ก็จะ ไม่สนใจนะครับว่ามันจะเป็นเทรนขาขึ้นขาลง แค่เรา รู้จังหวะที่เข้าแล้วก็เป้าหมายที่ออกก็พอแล้วนะครับ อย่างวันนี้ผมได้ ตั้งเซลล์ตรงนี้แล้วก็ ออกตรงนี้ เส้นอาจจะลายตานิดนึงนะครับ ทำตามความเข้าใจของตัวเองนะครับ ตอนนี้มีการดีดขึ้นมานิดนึงนะครับ มาดู time frame 4 ชั่วโมงกันนะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นขาลงนะครับ ยังไม่จบขา C นะครับ เป้าหมายผมมองที่นี่เลยนะครับถ้าภาพใหญ่ 59,000 นะครับ ลงมา A B ลง C ถ้ามองภาพใหญ่ขึ้นมาอีกดู แบบภาพ Day ก็ น่าจะลง ต่ออีกนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเปลี่ยนสีเขียว สีใหม่ก่อน เขียวเข้มๆแล้วกัน อันนี้คือตีไว้ดูราคาเลยนะครับแต่ละสี เพราะเล่นต่อวัน ส่วนนี้เป็น เป้าหมายของภาพใหญ่นะครับ 52,000 ถ้าเกิดปรับ ถ้าให้ผมมองขึ้น ขา C นี้นะครับ ขอวัดดู ภาพใหญ่เลย ก็ประมาณนี้ครับ เป็น โซนแนวรับ แต่น่าจะไซด์เวย์ออกมานี่แหละ ปรับลงมา ก็รอดูกันต่อไปครับสำหรับภาพใหญ่ ในส่วนของ indicator ก็ ไม่มีการสัญญาณกลับตัว ก็น่าจะลงได้ต่ออยู่เรื่อยๆ มีการดีดกลับนะครับ แต่ไม่หวั่นไหวครับ เพราะว่าเรามีเป้าหมายอยู่แล้ว ก็รอชมกันพรุ่งนี้ครับ วันนี้ก็ มาประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับ